สวัสดีครับทุกคน ใครที่เป็นคนชื่นชอบเกมที่จะต้องเอาชีวิตรอดจากฆาตกรโรคจิตบ้าง หากคุณเป็นคอเกมแนวระทึกขวัญแล้วแล้วก็เกมนี้คุณไม่ควรพลาดครับ ซึ่งเกมนั้นก็คือ Metel Horror Escape เกมแนวแก้ไขปริศนาระทึกขวัญ ซึ่งเกมนี้จะมีเกมการเล่นที่เราจะไม่ต้องวิ่งหนีหรือซ่อนแอบกับฆาตกร แต่เกมนี้จะต้องใช้การสังเกตดูสิ่งรอบตัวเพื่อที่เราจะนำมาแก้ไขปริศนาต่างๆ และหาทางหนีออกจากบ้านของฆาตกรให้ได้ โดยที่เราจะได้รับบทเป็นตัวละครที่ได้ถูกจับตัวมา และต้องหาวิธีออกจากที่นี่ให้ได้ จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นได้ทั้งหมดสองตัวละคร และในแต่ตัวละครที่เราได้เลือกเล่น ก็จะมีแผนที่ที่แตกต่างออกไป มีปริศนาที่เยอะขึ้น ซึ่งเกมนี้เราไม่ได้วิ่งหนีฆาตกร แต่จะเป็นการที่เราต้องหาทางออกจากบ้านของฆาตกรให้ได้ เราจะได้สำรวจภายในพื้นที่เพื่อหาไอเทมต่างๆมาแก้ไขปริศนา และหาทางไปต่อ และไอเทมแต่ละอย่างที่ซ่อนไว้อย่างแนบเนียน เราจะต้องใช้การสังเกต และอีกอย่างก็คือความรอบคอบของเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราต้องทำทุกอย่างหรือซ่อนทุกอย่างที่เราได้ไปเปิดดูหรือสำรวจทิ้งไว้ ให้อยู่กับที่เหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเกิดเราทำอะไรพลาดหรือเสียงดังขึ้นมาเนี่ย เจ้าตัวของฆาตกรจะเดินเข้ามาสำรวจ โดยเกมจะเริ่มนับถอยหลังให้เราเก็บกวาดทุกอย่างให้อยู่กับที่เหมือนเดิม ถ้าเกิดมันเจออะไรผิดปกติ เราต้องแย่แน่ๆ
Something's wrong here. Who opened the locker?
โดยรวมแล้วเกม Metel Horror Escape เป็นเกมแนวไขปริศนา ที่ทำออกมาได้สนุกและตื่นเต้นเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในหนังที่ต้องเอาตัวรอดและหนีผู้จากพวกฆาตกรโรคจิตยังไงอย่างนั้นเลย โอเคครับ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับเกม Metel Horror Escape เกมเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ สนุกตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นระทึกเป็นอย่างมากเลย โดยเฉพาะเวลาที่แบบ เราไปทำอะไรไว้อย่างเช่นเปิดประตูไว้หรือว่าทำอะไรแบบไม่เก็บแบบสุรุ่ยสุร่ายไม่รับผิดชอบ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ การสังเกตสิ่งรอบตัวนะครับแบบสังเกตแบบ ผมเล่นแบบอยู่นานเลยกว่าจะหาแต่ละอย่างเจอนะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างท้าทายอยู่พอตัวนะครับ ปริศนาก็ท้าทายเช่นกัน แต่ว่าเกมก็ไม่ได้ใจร้ายกับเรามากนะครับ เกมก็จะมีคำใบ้ให้เรา ถ้าเกิดเราไม่รู้จริงๆเนี่ยเราสามารถกดที่ ในรูปหลอดไฟนั้นได้ ก็จะเป็นการดูโฆษณา <laughs> เพื่อที่เราจะได้ เจอคำใบ้ต่อไปนะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรอีก และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ หลงเข้ามาดูคลิปนี้หรือว่ามาเจอโดยบังเอิญนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแนะนำเกมสนุกๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ